มาค่ะ มากิน ต้มเลือดหมูนะคะ เป็นแกงจืดเนาะ เป็นแกงจืดที่เราทำขึ้นมาเองนะคะ เรา ช่วงนี้ก็อยู่บ้านนะคะ ยุคโควิดเนาะ เราก็ ทำกินเองก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ ไม่ต้องไปไหน แค่เรามีหมูบดนะคะ ลูกชิ้น แล้วก็เลือดหมูนะคะ เลือดหมูนี่เราก็ซื้อมา ก้อนหนึ่งก็ประมาณ10 บาทนี่แหละเนาะ10 กว่าบาทนะคะ ใส่เครื่องปรุงก็ไม่ยากเลยเนาะ ใช้ได้อยู่นะ เราไม่ได้ต้มน้ำซุปกระดูกนะคะ แต่ว่า เราก็จะมีซุปก้อน ต่างหากเนาะ หมูบดใช้ได้ ลูกชิ้นหมูใช้ได้ ถ้าเกิดเรากินมื้อเย็นนะคะแล้วเราไม่กินข้าวเนี่ยรับรองเลยน้ำหนักลดแน่นอนค่ะเพื่อนๆลองดูนะคะ ผักจ้า แล้วอย่าลืมติดตามช่องครัวกะถินหน่อยนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวจะมี ความรู้ในด้านในเรื่องโควิดนะคะมาแชร์กับเพื่อนๆเนาะ